วันนี้น้องแป้งอยู่ที่ไหนโอ้น้องแป้งจะไปเป็นกุ้งนะครับกุ้งอยู่กับโป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องแป้งก็อยู่ที่ ไม่รู้
อ่าแต่ว่าตรงนี้สวยมาก
เพราะว่ามันคือแบบว่ายังไงอะเราเราเป็นคนที่แบบว่าเดินทางมาตลอดใช่ปะ แล้วก็ไม่มีบ้านอยู่นอกจากที่ปตทนู่นไม่ใช่ว่ามาอยู่แค่แวะมากินกาแฟ เนาะพักผ่อนแล้วก็บางทีก็ขับรถพี่แน่เป็นคนขับรถน้องแป้งก็นอนหลับฟังเพลงไปอย่างเนี้ย ตอนนี้น้องแป้งก็มาเจอกบตรงนี้ปกติเราจะไม่เห็นที่ไหนเนาะปั๊มอ่ะ
อ่ะเออเนี่ยสวยมาก
อ๋อบอกก่อน ตอนนี้เรายังไม่ออกจากที่เมืองกาญ วันนี้เราจะไปไหนคะ
วันนี้เราจะไปอำเภออื่นเพราะว่าเราจะต้องขึ้นดอยแล้วพรุ่งนี้เรามีนัดแล้วตอนเช้า
แล้วก็ ขึ้นดอยไปแจกของนะคะ
เออ เอาคลิปนี้ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเผื่อใครรอดู
อ๋อแจกของเฮ้ยของเราส่งให้อันคนนั้นหมดแล้วนี่
ยังต้องเพิ่มเติมวันนี้ต้องไปซื้อของเพิ่ม
เดี๋ยวเราจะไปซื้อของเพิ่มนะคะ
อุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬา
พี่แน่ก็ถ่ายวีล็อกไปเรื่อยๆอยู่
แต่ว่าบนนู้นไม่มีเน็ตไงเดี๋ยวคนหลายคนเป็นห่วง
แต่ว่า
เออนะ
วันนี้พี่แน่จะไปกินอะไร
กินกาแฟไงไปดูสวนก่อนไปดูสวนก่อนดูปลาสวยมาก
เอาละไล่ ดูนี่ก่อน มีที่ไหนถ้าใครทายถูกเฮ้ยไม่ใช่สิเราบอกแล้วว่าเราอยู่เมืองกาญ
ไปปั๊มนี้สวยปั๊มนี้สวยอยู่
จับดูได้ปะ
ได้มันเป็นมันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นของปลอม แล้วแป้งมา แป้งขึ้นตรงนี้ดิ
จังเลย ปลา
เดินไป
โอ้ยตรงนี้มันจะมีปลาแต่ว่าห้ามให้อาหารปลาเวลา
มีน้ำตกด้วย
ตอนหัวค่ำแล้วมืดมามันจะแบบว่าเหมือนแบบไฟเนาะ
อืม
ร้านทำไมสวยจังเลยอ่ะ
ไม่เขากลัวน้ำเสียไง
ถ้าน้องแม่กลับไปรอบนี้จะไปตั้งตั้งตู้ปลาไว้ที่บ้าน
เหรอเฮ้ยปลาเยอะก็ทำให้ใครน้ำตกอยู่
แต่ว่าเสื้ออยู่เขาค้อนะคะเสื้อเสื้อเขาค้อ เอา
เข้าไปขับปูเย็นนั่งนอกไหม
ทุกครั้งเราพี่แน่เห็นอเมซอนก็จะอยู่ไม่ได้ก็จะไปสั่ง เมื่อไหร่น้องแม่จะได้ของขวัญมันคะพี่แบบ
เออ ยังไม่รู้ต้องไปที่แม่สาย
พี่พี่ลองไปสั่งถ่ายสาวๆหน่อยสิ
อ่ะ ให้ถือกล้องแล้วกัน
Wi-Fi ฟรี ไปจอหน้าสาวก็ได้
เอ้ยถือ
ไปเร็วไปจักแล้ว
อัตโนมัติ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเรามาเราแค่มาอัปเดตฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากก็ไม่ต้องคุย ไม่มีอะไรมากก็ไม่ต้องคุย
อันโลบอกกันเรามาอัปเดตปั๊มที่เมืองกาญ อยู่ถนนเส้นไหนเส้นไหนพี่เนมบอกก่อนไป
แสงชูโตมั้ง
ฮะ
แสงชูโต
คือมันจะแบบว่ามัน
ต้นไม้สวย
มันมีแบบ
นี่เขาปลูกเองหรือว่ามันขึ้นเองพี่ยังงงเลยน้องแป้งดูต้นเบลเลอร์แล้วมันลอย
ขึ้นเองสิฮะ
แล้วดูดิเขาออกคงเป็นต้นไม้ธรรมชาติมั้งน่าจะเป็นบอนไซแบบต้นเบลเลอร์เลยดูดิข้างหลังน้องแป้งอ่ะ
แบบเออแบบคนกำลังเดินทางแล้วมาเหนื่อยๆแล้วก็มาพักผ่อนแล้วมันจะ
ต้นจิก สบายตาสบายใจ
เออสบายตาสบายใจเย็นสดชื่น
อืม
ดูต้นมันเนี่ย
ใช่
เขาแต่งไว้จัดไว้สวยมากเลยนะ
อืม
ไม่มีอะไรมากแค่อัปเดตแค่อัปเดต ให้ทุกคนได้รู้ว่าอ๋อปั๊มที่นี่มันมีอย่างนี้อย่างนี้ไง
อ่ะ พูดคำว่าอัปเดตชัดๆที่ภาษาอังกฤษ
อัปเดต อัป
ดีๆ
อะไร
อัปเดตภาษาอังกฤษ
อัปเดต
อัปเดตอัปเดตอัปเดต
อัปเดต
อัปเดตแปะ แป้งมั่ว
อัปเดต เอ้ยภาษาภาษามันจะเป็นแบบว่าอัปเดตนะ
พูดจา เดี๋ยวพี่จะ
อัปเดต
เดี๋ยวพี่จะไปเอากาปูชิโน่ตรงนู้นยังไม่เสร็จ
เมื่อวาน เมื่อวานเราก็มาแวะความจริงเราเราพักที่นี่แหละแต่ว่าเมื่อวานพี่เน่ก็มากินแล้วแต่ว่าเขาเอาออกมาให้พี่เลย
วันนี้
ใจดีใจดีปั๊มที่นี่
วันนี้พี่จะมาคิดตังไงค่า
เอองั้นก็มาคิดตรงนี้เลย
เออนี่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 โอ้
พี่ไม่ต้องมีล็อกแล้วมามา
ไม่ล็อกไม่บีแล้ว อ่า
จะคิดตัง
ใช่แล้ว
เอากล้องน้องไม่ถ่ายหรือกล้องพี่
เอากล้องไม่ไม่เอากล้องมันต้องเปิดอันนี้ไงมันต้องเปิดอันนี้
อัพคลิปอยู่
มันจะเปิด ของพี่มันอัพของน้องแป้งอะต้องคิดเงินไง โอเค
ปะ
iPad อะ
อยู่ในรถ
เอามาคิดได้ไหม
ได้
ไปตัดไป
ปักตัวเองบวกดู
อ่าตอนนี้น้องแป้งเขาทำหน้าที่จะรวมยอดให้ผมนะครับว่าเท่าไหร่อ่ะให้เฮเลยิกจัดการ
มา <coughs> เริ่มจากตรงไหน
รูปที่พี่หล่อที่สุดอ่ะ
ไหนอันนี้เหรอ
เออ มันจะมียอดที่พี่แจงบน Facebook อ่ะนั่นแหละถูกแล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋อจากตรงนี้เลยเหรอ
หมดเลยนั่นแหละถูกแล้วเออนั่นแหละยอดตั้งแต่ครั้งแรกที่มียอดบริจาค
มาหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นร้อยห้าสิบนี้เดี๋ยวเราเราค่อยบวก
หนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะทีหนึ่งหนึ่งไหนดูดิไหนดูดิ
หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่าโอเคถั่วต้มอ่ะได้ยินแล้วหนึ่งหมื่นร้อยห้าสิบ
เอ้า
เดี๋ยวไม่ดูเอามาดีๆถูกต้อง
หนึ่งหมื่นร้อยห้าสิบก็ไม่ใช่เหรอ มาน้องไม่จะบวก
ไม่ไม่เห็นเอามาดูก่อนเพื่อนเขาไม่เห็นน้องแป้งก็ จะถือว่าทำไมล่ะคนอื่นมันจะดูบ้างตัว
จิ้มตัวนี้สิ
ตัวเองก็จะ
เออมันจะไม่โฟกัส
อ่าหนึ่งหมื่นร้อยห้าสิบ
ถ้ามันไม่โฟกัสพี่จิ้มหน้ามันห้าพันหนึ่งหมื่นเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่โฟกัส จิ้มหน้าก่อน <laughs> เข้าทางแต่อ่างแล้วกู
อะไร ไม่อ่านด้วยเหรอ
ไม่ได้อัด อ่าโอเค
ห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งหมื่นเก้าพันโอ้ย <laughs> หนึ่งร้อยห้าสิบ
เอาดีๆเงินทองของเขาไม่ใช่ของเรา
หนึ่งหมื่น
เงินทอง หนึ่งหมื่น
เก้าพันร้อยห้าสิบนี้เอาไว้ทีหลังก่อน
หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ห้า ห้าพันอีก
หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งหมื่นเก้าพันแล้วแล้วก็ตรงนี้มา
อ่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ยอดที่สองไอ้งวดที่สองนะครับรอบที่สอง
หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วก็สองหมื่นห้าร้อยสองหมื่น
เพื่อนเขาไม่รู้เรื่องถ้าน้องแป้งไม่กดเครื่องคิดเลขไม่มีใครเขารู้เรื่องกับน้องแป้งหรอก
อารมณ์น้ำแม่งบวกบักก็ไม่ได้หรอ
น้องน้องแป้งเอาเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาอีกทีไง
ไม่มีอันนี้
เออนั่นแหละจบแล้วก็บวกกันไปก็ได้ยอดแล้ว
น้ำแม่งดูดิเครื่องนี้ไม่มีเครื่องคิดเลขมั้งน้ำแม่งลบไปแล้วกะ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปบวกกับน้องแป้งทีนึงก็
อัลโลความจริงน้ำแม่งบวกก็ได้นี่เรียนมา
ไม่แล้วน้องแป้งพูดปากเปล่าใครจะมารู้
เอาไว้ทำไมสมองนี้
เอาไว้ผมขึ้นเนี่ย
<laughs> สมองอยู่ตรงนี้ นี่เขาเรียกอะไรขแมบ
น่าเอาไว้สิวขึ้นนะขแมบ
อุตส่าห์จะบวกให้ความจริงสองหมื่นห้าพัน เก้าร้อยห้าสิบ ห้าพันพี่เนสซื้อไปแล้วเหลืออยู่สองพันเก้าร้อยห้าสิบ
สองหมื่น
ก็ใช่ไงสองหมื่น
เมื่อกี้เราไปบอกสองพันเก้าร้อยห้าสิบ
<laughs> โอเคเอาใหม่เอาใหม่สาระดีๆสาระดีๆ ทั้งหมดรวมยอดสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็พี่พี่ซื้ออุปกรณ์ของกีฬาเล่นๆอันเล่นๆนั่นน่ะของเล่น
อืม ของเล่น
ห้าพันก็เหลืออยู่สองหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ
อ่ะคือเงินเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปแบ่งเป็นทุนอ่ะ
ไปไป
แจกทุนสิบเอ็ดทุนเอ่อไม่สิบเอ็ดทุนยี่สิบสองทุนทุนละห้าร้อย ก็เป็นเงินประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เออหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ก็เดี๋ยวหักหนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบก็ตีประมาณว่าเหลืออีกหมื่นหนึ่งเดี๋ยวพี่จะไปซื้ออะไรก็เดี๋ยวให้ไปดูช่องพี่ก็แล้วกัน แต่พี่มีในใจแล้ว ถ้าเหลือไงก็บริจาคแล้วแหละ ก็คือพี่ก็ต้องรวมบริจาคให้กับน้องๆที่แบบว่าเออเรียนดีนู่นนี่นี่แต่ว่าเขาอยากให้กับคนที่ยากจนจริงๆ เดี๋ยวเราก็จะต้องดูเป็นเคสๆไปนะ จริงๆว่า เออ คือบางทีอ่ะเราก็ต้องดูตามความเหมาะสม แล้วก็สิ่งที่ อยู่ตรงด้านหน้างานนะครับ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราพูดอะไรไม่ได้เราก็คือฟังเขาพูดไปบางทีเราอาจจะเจอแบบว่า เออมันแบบเออเนี่ยนะมีแบบนี้ด้วยนะ เราก็นะผมก็เตรียม
ไม่ดูก่อน
เงินส่วนหนึ่งอะที่ผมสมทบทุนไปอยู่แล้วนะ ถึงจะไม่ได้มากมายขนาดไหนแต่ผมคิดว่ามันก็อาจจะช่วยได้ในส่วนหนึ่งที่ได้มารวมๆกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่บริจาคร่วมกันมานะครับ โอเคนะแป้งนะ อ่ะ ไหนบทยัง
ไม่มีเครื่องเครื่องคิดเล็ก
อ่างั้นแค่นี้นะเดี๋ยวไปติดตามชมน้องแป้งต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตจิบกาแฟจังหน่อยนะ
อ๋อมันบอกว่า คุณสามารถค้นหาเว็บรายชื่อของคนตำแหน่งที่
มามา นี่ แป้ง
เราไปรอตรงที่ไม่มี
ไม่มีหรอกงั้นก็เอาใส่ไปเลย
เพราะน้องแป้งอันนี้ไป
สิบสองไม่ไม่ต้องยากหรอกคือเอาใส่ ใส่ลังมาเลยแป้ง
พี่พี่เขาไปไหนแล้วอ่ะความจริงเราเอาลงแล้วก็เรายก
หายไปแล้ว เอายกใส่ลังมาเออจบแล้วไม่รู้เขาไปเอาที่ไหนครับ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเราจะใส่ไว้ปะเนี่ย
ถ่ายแป๊บนึง อ๋อได้อยู่เอาแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์กีฬาต่อครับ
โอโล
โอโลขอบคุณครับ
จะเอาจะเอาอันนี้ไว้ตรงนี้กว่าอันนี้หนักค่ะ
อ๋อ
อันนี้หกกว่า
โอ้โห
ไปเรียบร้อยขอบคุณครับ
พี่แน่มาเลย
อ่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวจะเป็นชนของเขาเอา
ไหวเปล่า เวอร์จะหนักขนาดนั้น
อะไรไป ไป ไป ไม่ใช่นางงามกำลังเดิน <laughs> ดูกางเกงกางเกงไป ทั้งหมดนี้ก็เป็น เครื่อง
ยังไม่หมดต้องไปเอาของที่เป็นพวกอุปกรณ์กีฬา
อันนี้ก็เป็นขนมแล้วก็เครื่องเขียนนะคะ
เดี๋ยวราคาไปดูที่พี่แน่ดีกว่าเดี๋ยวพี่แน่จะเป็นคนสรุปก็แล้วกัน นี่ว่ามั้ง นู่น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  เนี่ยแหละแป้งไม่รอเนี่ยแหละไม่ทันละเยอะทุกที่แหละ แป้งเข็นของครับ
เดี๋ยวยังไม่ได้ยิงอ๋อ แผลไว้ก่อน อ๋อ เปิดยาว
ต้องดูก่อนเนาะ
ต้องยิง ยังไม่ได้ยิง อ๋อคิดว่ายิงเลย เราไม่มีเนาะอันนี้เนาะมีปะ
อืมอะไร
ไมโคร
อะไรนะไม่มีเลย
บัตรไม่มี
ไม่ค่อยได้เข้าครับนานๆเข้าที
เอามาทั้งพวงเลยอ่ะ
ตังค์นับตังค์
สาธุ
โอ้โหแปดพันเกือบเก้าพันเรานึกว่าสี่ห้าพัน
เฮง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 
ยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์การกีฬาเลยเอาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปสรุปยอดไว้
แบงค์ใหม่ใช่ปะอันนี้
เออ ไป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 ยังได้อยู่ยังได้อยู่ไม่ต้องกลัว ป๊าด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 
แล้วมันคิดแล้วอืมอ่า
แปดพันกว่าไปเฮ้ย น้ำตาจีไหลเป็นสายหมอกไม่เป็นไรครับอันนี้คือทุนที่เพื่อนๆบริจาคมาเดี๋ยวมันจะมียอดที่ผมเพิ่มเติมแล้วก็ยังมียอดอื่นที่ต้องไปบริจาคต่อนะครับ
ค่ะ
แป้ง อ่ะ